วันนี้ผมจะมาตอบคอมเมนต์เหล่านี้จากคลิปที่แล้วกันนะครับ โดยการที่จะตอบคอมเมนต์ข้อ 1 และข้อ 2 ได้เราต้องเข้าใจก่อนว่าแรงเสียดทานคืออะไร แรงเสียดทานนั้นคือการแลกเปลี่ยนพลังงานของอิเล็กตรอน 2 อิเล็กตรอนที่เข้ามาใกล้กัน ซึ่งมันจะผลักกันใช่ไหมครับ แล้วการผลักกันนี้จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนพลังงาน ซึ่งเป็นแรงเสียดทาน แล้วทำไมรถเคลื่อนที่ได้ทั้งที่มันถูกผลักและดันให้ลอยขึ้นด้วยแรงคูลอมป์อันนั้นต้องอธิบายว่าการผลักและดันด้วยแรงคูลอมป์อย่างนั้น มันทำให้เกิดแรงเสียดทานครับ แล้วรถเคลื่อนที่ได้เพราะแรงเสียดทาน ถ้าไม่มีแรงเสียดทานเลยรถจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ครับ เพราะมันจะหมุนอยู่กับที่ การที่มันเคลื่อนที่ได้เพราะว่าล้อดันพื้นครับ แล้วพื้นก็ดันไปข้างหน้า ซึ่งมันเป็นกฎนิวตันข้อที่ 3 หรือ action เท่ากับ reaction ครับ แล้วทำไมรถไฟแมกเลฟที่ทำให้รางเป็นแม่เหล็กแล้วยกรถไฟลอยขึ้นถึงลดแรงเสียดทาน นั่นก็เพราะว่าเมื่อระยะห่างของ 2 วัตถุมันไกลขึ้นแรงคูลอมป์จะไม่เกี่ยวแล้วครับ ซึ่งก็คือมันจะไม่เกิดแรงเสียดทาน และทำให้รถไฟเคลื่อนที่ไปโดยไร้แรงเสียดทานนั่นเองครับ แล้วทำไมการสัมผัสของเราเราถึงรู้สึกว่าบางอย่างนิ่มบางอย่างแข็ง นั่นก็เพราะว่าแรงต้านที่ส่งกลับมาครับ ถ้าเกิดว่าแรงต้านที่ส่งกลับมานั้นส่งกลับมาช้า มันจะเป็นของที่นิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าแรงต้านนั้นส่งกลับมาเร็ว เราจะถือว่ามันเป็นของที่แข็งครับ แล้วถ้าเกิดว่าช่องผมครบ 1,000 sub เมื่อไหร่ ผมจะมาทำ Q&A ครับ ก็ถามคำถามในคอมเมนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วย จะได้ครบ 1,000 sub เร็วๆครับ